ตอนนี้เสนอตอนเก็บฟอสซิลของไดโนเสาร์กลับมา
ชีวิตแบบนี้ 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 ไม่ไหวแล้วไม่เอาแล้ว ฉันทนต่อไปไม่ไหวอีกแล้ว ดูสิอุปกรณ์แต่งหน้าเครื่องสำอางทั้งหลายก็ไม่ได้เอามาเลย แล้วจะทำยังไงล่ะเนี่ย
ซูซูกะน่ากลัวจังเลย
ชีวาวันไม่เป็นไรจ้าซูซูกะใจเย็นก่อนสิจ้า
จะไม่เป็นไรได้ยังไงเล่า แล้วเราจะเป็นยังไงอะดูสิ พวกเราน่ะกินของแบบนี้มาตั้ง3 วันแล้วนะ
แต่ว่าพวกเธอก็ได้กินอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารครบถ้วนนะจ๊ะ
แต่ว่าฉันเบื่อแล้วนี่นา
เบื่อจะตายอยู่แล้วเนี่ย
มันช่วยไม่ได้นี่นะ ก็ในเมื่อเราแพ้ภารกิจในการได้ยูเรกาสโตนนี่
นี่นะไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เกมจะมากำหนดเอาเองว่าคนที่ทำภารกิจไม่สำเร็จจะต้องกินอาหารแบบนี้ไม่ได้นะ
ที่พูดมาก็จริงอยู่หรอกนะ
ซูซูกะโคตะเธอต้องอดทนจนกว่าภารกิจครั้งต่อไปจะมาถึงนะ และถ้าคราวหน้าทำภารกิจสำเร็จก็จะได้ทานอาหารอร่อยๆหลากหลายชนิดนะจ๊ะ
แล้วใครจะรอถึงตอนนั้นได้เล่า
ดรครับ ภารกิจครั้งต่อไปจะถึงเมื่อไหร่ครับ
ถ้าเกิดภารกิจครั้งต่อไปไม่มาเลยจะทำไงล่ะคะวัน
ถ้าอย่า
คิดอะไรบ้าๆแบบนั้นได้ไหม
โอ้ยยอน่ากลัวจังเลยวัน
อยากให้ภารกิจครั้งใหม่มาถึงเร็วๆจังเลย อุดอุด
คุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงจะเป็นห่วงเราแย่เลย
น่าจะโล่งใจที่พวกเธอไม่อยู่ซะมากกว่านะบาโด บางทีคุณพ่อคุณแม่อาจจะลืมใดไปแล้วก็ได้นะ
ไม่จริงหรอก
ทำไมบาโดบาโดถึงได้พูดแบบนี้เล่าฮะ
ง่ายค่ะบาโด
ได้ อย่าเพิ่งท้อแท้สิ ถ้าเราทำให้เกมนี้จบไม่ได้เราก็ไม่ได้กลับไปที่โลกของเรานะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะ เราก็ต้องทำให้เกมมันจบให้ได้
นั่นน่ะสินะ จริงอย่างที่โทมารุพูด ถึงเราจะท้อแท้หดหู่ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เมื่อมาถึงขั้นนี้แล้วก็ต้องสู้
นั่นสินะ ฉันเองก็คิดอย่างนั้นเหมือนกันน่ะ มีทั้งมีโอแล้วก็โทโมโรอยู่ด้วยนี่นะ มีพวกเราอยู่ด้วยก็ไม่เหงาหรอกเนอะ
ได้ ดีมากเลย ต้องอย่างนี้สิ
เฮ้ย ทุกอย่างเป็นเพราะฉันที่สร้างเกมนี้ขึ้นมาขอโทษทีนะ
อ้าวมาแล้วล่ะจ้า ขนมปังร้อนๆ เพิ่งปิ้งใหม่ๆนะจ้าโอ้โหน่ากินจังเลย
ออกปฏิบัติการในพื้นที่ D2
ภารกิจมาแล้ว
ออกปฏิบัติการพื้นที่ D2 ออกปฏิบัติการพื้นที่ D2
เอาละในที่สุดภารกิจครั้งต่อไปก็มาถึงแล้ว
จงทำภารกิจพื้นที่ D2 ให้สำเร็จ
และภารกิจคราวนี้มันคืออะไรล่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน รีบออกปฏิบัติการก่อน
ครับ เฮ้ย นี่นะ เฮ้ย
ไปเลย
เฮ้ย
คราวนี้แหละจะไม่ยอมแพ้พวกโทโมรุแน่นอนเลย
ไปแล้วนะ
ครับ
บลูเปกัสซัส Dash go
โอ้
เย้ย
เฮ้ย ยังไม่ชินกับการเดินทางด้วยยานแบบนี้เลย
เนยตาลายไปหมดแล้ววัน
ที่นี่มันที่ไหนเหรอ
ที่นี่ก็คือพื้นที่D2ที่เราจะต้องทำภารกิจของเรา
พวกโทมารุนี่
โทมารุมิโอไดคราวนี้เราไม่ยอมแพ้พวกเธอแน่นอน
มาแล้วล่ะ ข้อมูลของยูเลกา
บนโลกนี้มีสิ่งมีชีวิตชนิดต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ในประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่าพันล้านปีและเมื่อเกิดแล้วก็มีการสูญพันธุ์ไป และสิ่งที่บอกถึงนิเวศวิทยาของสิ่งมีชีวิตที่มีอยู่ในอดีตให้เราได้รู้ในปัจจุบันนั้นก็คือฟอสซิลนั่นเอง ซากของสิ่งมีชีวิตนั้นจะจมลงในแม่น้ำทะเลหรือทะเลสาบและถูกดินทรายหรือโคลนทับถมจนเหลือแค่ส่วนที่แข็งที่สุดเช่นกระดูกนั่นก็คือฟอสซิลนั่นเอง และเราก็สามารถจะทราบยุคสมัยต่างๆได้จากฟอสซิลที่ทับถมกันอยู่บนชั้นดินยกตัวอย่างเช่นถ้าเราพบฟอสซิลของช้างแมมมอธนั้นก็คือยุคเกิดใหม่และถ้าพบฟอสซิลของแอมโมไนต์หรือไดโนเสาร์นั้นเป็นยุคกลางและถ้าพบฟอสซิลของแมลงต่างๆก็คือยุคเก่าเราสามารถแบ่งประเภทใหญ่ๆได้ ในสมัยโบราณนั้นทวีปบนโลกเคยเป็นแผ่นดินเดียวกันทั้งหมดแต่ต่อมาในยุคกลางเมื่อประมาณ 20 ล้านปีก่อนทวีปได้เริ่มขยับตัวและแยกออกเป็น 5 ทวีปในปัจจุบัน และที่เรารู้ถึงความจริงนั้นก็เป็นเพราะว่าฟอสซิลนั่นเอง
อย่างนี้นี่เอง
ในตอนนี้แผ่นดินไหวใต้ทะเลกำลังจะเกิดขึ้นในบริเวณนี้และฟอสซิลที่มีค่ามากกำลังจะพังลง ภารกิจหมายเลข 2พวกเธอจะต้องเก็บฟอสซิลของไดโนเสาร์ที่ฝังอยู่ใต้ทะเลกลับมาให้เร็วที่สุด
แผ่นดินไหวใต้ทะเล
ฟอสซิลของไดโนเสาร์
เอาละไปกันได้แล้ว
เอ๊ะจะต้องลงไปในทะเลเหรอคะ
ใช่แล้วและเปกัสซัสลำนี้สามารถดำลงไปใต้ทะเลได้ด้วยนะ
อ๋อ
ฮะเราจะลงไปใต้ทะเลทั้งอย่างนี้เลยเหรอไม่อันตรายเหรอครับ
ตราบใดที่เราไม่สามารถทำภารกิจสำเร็จได้ก็จะไม่สามารถกลับไปที่โลกของเราได้นะแน่ใจแล้วใช่ไหม
มาถึงขั้นนี้แล้วจะใต้ทะเลหรือที่ไหนก็ไปเท่านั้นแหละไม่มีทางเลือกแล้ว
ที่ไหนก็ไปทั้งนั้นแหละวัน
โอ้สวยจังเลย
ยอดไปเลย
ถ้าไปย่างกินคงไม่อร่อยแน่ฉันชอบสดๆอ่ะบาโด
บาโดนี่แย่จังเลย
ง่าย
ตายแล้วอะไรกันเนี่ย
กลับกันเถอะนะมันอันตรายนะนี่มันแผ่นดินไหวใต้ทะเลไม่ใช่เหรอ
การที่เราจะกลับไปที่โลกของเราได้เราจะแพ้พวกดรกาลิเลโอไม่ได้อีกเป็นอันขาดเข้าใจไหม
แต่ว่า
ยังไงเราก็ต้องไป คราวนี้เราจะต้องชนะให้ได้
ไม่ไหวหรอกอีกอย่างหนึ่งเราจะหาฟอสซิลของไดโนเสาร์ด้วยวิธีการไหนล่ะ
ฟอสซิลจะต้องอยู่แถวๆนี้อย่างแน่นอน
ไปเลยไปเลยไปเลย
มาโดมาโดเงอมาโดมาโด
แผ่นดินไหวใต้ทะเลเหรอคะ
ดูท่าทางแผ่นดินไหวจะต้องรุนแรงกว่านี้แน่เลยนะแบบนี้ก็แย่แน่หรือว่าเราน่าจะกลับกันดีกว่านะ ท่าทางอันตรายมากซะด้วย
เราจะเลิกล้มกลางคันไม่ได้ด้วยนะ
แต่ว่าฉันจะให้พวกเธอต้องเสี่ยงอันตรายแบบนี้ไม่ได้เด็ดขาด
ฮะนั่นบลูเพกาซัสของดรกาลิเรนี่พวกยูกิโอจะเอาจริงนะพวกเราก็ต้องเอาด้วยนะ
เราจะไปช้ากับพวกยูกิโอไม่ได้นะ
แล้วจะให้ฉันตัดสินใจยังไงล่ะเนี่ย
ช่องใต้ทะเลนี่
คงไม่คิดจะเข้าไปในนั้นหรอกนะครับ นี่ไง
ฮะ ด็อกเตอร์ครับหยุดเพกาซัสก่อนครับ
ฮะ
ซูซูกะยุคสมัยที่ไดโนเสาร์เคยมีอยู่คือยุคไหน
เฮ้ยอยู่ดีๆมาถามกันแบบนี้ใครจะไปรู้เล่าโคตะยุคไหนจ้าจำได้ไหม
ไดโนเสาร์เคยมีอยู่ในยุคกลางประมาณ245ล้านปีที่แล้วนะ
ในยุคสมัยนั้นน่ะสิ่งมีชีวิตที่เคยมีอยู่ก็คือแอมโมไนต์ถูกมาก
ถ้าฟังจากข้อมูลของยูเลกานะ
ดรกาลิครับ ช่วยส่องไฟไปทางซ้ายของยานได้ไหมครับ
อ๋อได้เลยได้เลย
เจออาบไนแล้ววัน
งั้นก็หมายความว่า
แผ่นหินใต้ทะเลแผ่นเนี้ยเป็นของยุคสมัยกลางมันจะต้องมีฟอสซิลของไดโนเสาร์อยู่ที่ไหนสักแห่งอย่างแน่เลย
สำเร็จแล้ววัน
เหรอฮะ
บาโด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  บาโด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  ยังมาวาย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 
บาโดบาโดนี่น่าเกลียดจริงๆเลยนี่ แล้วจะทำยังไงถึงจะหาฟอสซิลของไดโนเสาร์เจอล่ะ
ในข้อมูลของยูเรกาจะต้องมีคำใบ้อยู่ในนั้นอย่างแน่นอนเลยนะ
อ๋อ ฟอสซิลชั้นดิน ดิน อ๋อพอมีทางเก็บตัวอย่างดินทรายไหมคะใช่แล้วแล้วก็แค่รู้อายุของชั้นดินเท่านั้นเอง ข้อมูลของยูเรกาก็บอกเอาไว้อย่างนั้นนี่นา เราสามารถแบ่งออกเป็นยุคสมัยต่างๆได้จากฟอสซิลที่พบจากชั้นหินและถ้าพบฟอสซิลของแมมมอสก็คือยุคใหม่ถ้าเจอแอมโมไนต์หรือว่าไดโนเสาร์ก็คือยุคกลางและถ้าเจอฟอสซิลของแมลงก็จะอยู่ในยุคเก่าไง
ดีมาก
ว่าแต่ว่านะเราจะเก็บตัวอย่างดินมาได้เหรอ
ทำได้ดิ
ฮะ โอ้ดร.กาลิเลโอเริ่มสำรวจชั้นดินแล้วล่ะ
ฉันว่าพวกเรากลับกันเถอะนะถ้าเผื่อเกิดแผ่นดินไหวแบบเมื่อกี้ขึ้นมาอีกล่ะ
ทำไมพูดอย่างนั้นเล่าอุตส่าห์มาถึงที่นี่ในเมื่อความยากลำบากมันมาอยู่ตรงหน้าเราแบบนี้เราจะหนีได้ยังไงอะเราต้องผ่านมันไปให้ได้ดิ
ถูกต้องเราต้องกล้าสิเราต้องเชื่อมัน
บุกไปเลยบุกไปเลย
ต้องกล้าต้องกล้าวัน
โถ่เฮ้ยทำไมถึงต้องคึกกันขนาดนี้ด้วยนะ ยายยืยด็อกเตอร์ครับด็อกเตอร์ไม่ได้อยู่ที่บังคับนะครับมือครับ
อ๋อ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 
อยากกลับแล้ว ฮะนั่นมันอะไรครับ
ไหนเหรอ
เจอฟอสซิลของไดโนเสาร์แล้วเหรอ
ไม่ใช่หรอก ปลานั่นน่ะ รูปร่างประหลาดจังเลย
อ๋อนั่นมันปลาซีลาแคนนี่
ซีลาแคนคืออะไรเหรอคะ
ปลาที่มีรูปร่างเหมือนในสมัยโบราณและยังมีชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันว่ากันว่าปลาซีลาแคนสูญพันธุ์ไปแล้วในช่วงปลายยุคกลางเมื่อประมาณ400 ล้านปีก่อน
สูญพันธุ์ไปแล้วแต่ว่าปลามัน
สิ่งมีชีวิตที่ขยายพันธุ์จนถึงขีดสุดในสมัยโบราณได้ลดจำนวนลง แต่ก็ยังคงมีชีวิตอยู่มาจนถึงปัจจุบันเราเรียกสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ว่าฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่ยกตัวอย่างเช่นแรดผีเสื้อซึ่งเป็นแมลงและดอกบัวก็เป็นฟอสซิลที่ยังมีชีวิตอยู่เช่นเดียวกัน
ถ้าอย่างนั้นซีลาแคนก็เหมือนกันเหรอฮะ
ใช่แล้วเขาว่ากันว่าซีลาแคนสูญพันธุ์ไปแล้วแต่พอเข้าศตวรรษที่ 20 ก็มีการค้นพบอีกครั้งที่หมู่เกาะโคโมโรในแอฟริกา ปลาน่าจะต้องใช่อย่างแน่นอน
ซีลาแคนที่ยังไม่สูญพันธุ์
เป็นความจริงเหรอเนี่ย
เหมือนกันค้นพบครั้งใหญ่เลยนะเนี่ย
ย่อไปเลยวัน
เย้ยเอาอีกแล้วอ่ะ
อ๋อ ซีลาแคนเมื่อกี้ไม่อยู่แล้ว
แล้วมันหายไปไหนนะ
พวกเธอดูนั่นสิ
แย่แล้วล่ะซีลาแคนติดอยู่ในนั้น
แบบนั้นเนี่ยจะออกมาได้ยังไงกันล่ะ
พวกเราต่างหากที่อยากจะออกไปจากที่นี่อะ
ดร.กาลิเลคะไม่มีวิธีไหนจะช่วยมันได้เลยเหรอคะ
เดี๋ยวก่อนสิซูซูกะ ภารกิจของเราไม่ใช่การช่วยปลาซิลาแคนนะ เราต้องหาฟอสซิลของไดโนเสาร์ให้เจออย่าลืมสิ
ช่วยปลานั้นเถอะน่า
จริงอย่างที่โคตาพูดนะน่าสงสารออกถ้าไม่ช่วยมันต้องแย่แน่ๆเลย
ฮะ เอ๊ะ
แต่ว่าถ้าเราแพ้เราก็จะต้องกินอาหารนั้นอีกนะวัน
ใช่แล้วแน่ใจนะว่าจะกินอาหารนั่นต่อไปได้อะ
แต่ว่าเรื่องนี้มันคนละเรื่องกันนะ ปลาซิลาแคนที่ติดอยู่ในร่องหินนั่นน่าสงสารออกฉันอยากจะช่วยมันนี่นะฉันอยากจะช่วยมันนะ
ยังไงก็ได้นะช่วยมันออกมาเถอะนะ
เอาแล้วก็ได้ตกลงจริงอย่างที่พวกเธอสองคนพูดช่วยมันออกมากันเถอะนะครับด็อกเตอร์
อยากจะทำอะไรก็ทำเถอะนะ
ใช่โย
ทำไมต้องดีใจขนาดนี้ด้วยนะยายเนี่ย
ด็อกเตอร์ครับ เราสามารถพังหินนั้นได้หรือเปล่าครับ
นี่เป็นของในยุคกลางจริงๆนะ ถ้าเราขุดที่ชั้นหินนี่ลงไปจะต้องเจอกับฟอสซิลของไดโนเสาร์อย่างแน่นอน
เอาละเราลองเข้าไปลึกกว่านี้กันดีกว่า
อ๋อดูนั่นสิ ว้าว
นี่
ฟอสซิลของไดโนเสาร์
ดร.กาลิเลโอ
รีบไปเก็บมาแล้วเข้า เฮ้ยอย่าเล่าลวดเหล็กน่ะยิงไม่ติดกับแผ่นฟอสซิลแน่เลยทำไมถึงเป็นแบบนี้นั่นเนี่ย
ดร.กาลิเลโอในเลสเพกาซัสมีอุปกรณ์ดำน้ำด้วยหรือเปล่าครับ
โอ้มีนะแต่ว่าจะเอาไปทำอะไรเหรอ
เอาละไปกันเถอะ
เอ๊ะ
ที่ว่าไปจะไปไหนเหรอ
ก็ไปใต้ทะเลนะสิ
ฮะ
ถ้าอยากได้ลูกเสือก็ต้องเข้าถ้ำเสือสิปากว่าไม่เท่าตาเห็นของแบบนี้ไม่ลองก็ไม่รู้นะ
ทำไมรู้ได้ แหมจริงๆเลยนะ เออฉันก็ต้องไปด้วยสิ
ไม่ได้อันตรายนะ
มันไม่มีวิธีอื่นแล้วนี่ ของแบบนี้มันก็ต้องลองนะ
โถ่เฮ้ยเจ้าเด็กพวกนี้มันเหลือเกินจริงๆนะพ่อผ่าเนี่ยเฮ้ยจะสั่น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  สั่นสั่นสั่น สำเร็จแล้ว เก่งจริงๆพวกเธอเนี่ย ไดมิโอโทโมรุพวกเธอทำได้ดีมากๆเลย โถ่เฮ้ย เด็กพวกนี้เนี่ยดูท่าทางจะชอบการผจญภัยมากๆเลยนะเนี่ย
โอ้
สำเร็จแล้ว
หลุดออกมาได้แล้วล่ะวัน
ดีจังเลยนะซิลาเคน
แย่แล้ว โอ้ดรกาลิเลโอได้ฟอสซิลของไดโนเสาร์ไปซะแล้วอะ
เฮ้ย
ยังไงก็ตามขึ้นมาผิวน้ำกันเถอะ
ไม่งั้นพวกเราคงฝ่ายจมน้ำแน่ๆเลย
เอาละ
ได้มาหมดแล้ว
ทางนี้ก็โอเค
พวกเรานี่ยอดไปเลยนะ
โอ้
หินแห่งความรู้ยูเรกาสโตน
พวกเธอทำภารกิจสำเร็จ
ฮะชัยโย
ชัยโยชัยโย
พวกเธอทำภารกิจผิดพลาด
พวกเราแพ้อีกแล้วล่ะ
น่าเสียดายจังเลยวัน
แต่ว่านะเราก็ช่วยปลาศิลาแคนออกมาได้ก็ไม่น่าเสียใจหรอกนะ
นั่นนะสินะ
จริงด้วยสินะ
เอาละถ้าอย่างนั้นเรากลับกันเถอะ ออกเดินทางได้
สำเร็จแล้ว
เราได้หินก้อนที่สองมาแล้วนะ
แต่ว่าถ้าจะทำให้เกมจบได้
ก็ยังเหลืออีกตั้ง8ก้อนเนี่ยบาโด
อีกแค่8ก้อนเอง แล้วก็สู้จนกว่าเกมจะจบไปเลยสิมันน่าสนุกอาจจะตายไป
นั่นสินะใช่ไหมได้
ทุกคนพยายามอย่างเต็มที่แล้วแต่ก็น่าเสียดายนะ
แต่ว่าแต่ผลที่เกิดขึ้นมันก็เป็นตัวบอกได้ดีแล้ว
ทานแล้วนะคะ
บาโด
เอาละจ้าเอาละคุณจะเหนื่อยกันแล้วใช่ไหมทานกันเยอะๆเลยนะจ๊ะ